สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด คลิปที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นคำตอบที่มานาตอบคุณผู้ชมท่านหนึ่งไปนะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมดูคลิปสองคลิปก่อนหน้านี้ คุณผู้ชมจะรู้ว่ามานาก็ทำคลิปเกี่ยวกับตอบคำถามคอมเมนต์เช่นกันนะ แต่ว่าสองคลิปนั้นเป็นคลิปสั้นนะคะ เรื่องที่จะมาพูดถึงวันนี้เนี่ยพอดีว่าคำตอบมันยาวแล้วบวกกับว่ามานาอยากจะเล่าเรื่องอื่นเสริมเข้าไปด้วยนะ ก็เลยคิดว่าทำเป็นคลิปยาวน่าจะดีกว่านะคะ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันตรงที่ว่าเขาถามคำถามมานาว่า ขอวิธีรับมือคนในครอบครัวที่เป็น เอ็น พี ดี หรือเป็น นาร์ซิสซิสต์ ที่เขาทำให้เรารู้สึกผิดค่ะ คือขอวิธีรับมือคนที่ทำให้เรารู้สึกผิด และเป็นคนใกล้ตัวใช่ไหมในกรณีนี้คือคนในครอบครัว มานาตอบเข้าไปแบบนี้นะคะ มานาจะต้องอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะ เพราะว่ามานาตอบยาวนะ ที่เรารู้สึกผิดก็เพราะ หนึ่ง เรายังมองเส้นแบ่งไม่ออกระหว่างอะไรที่เป็นสิทธิ์ของเรา เช่น เรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่ให้อะไรหรือไม่ช่วยเหลือใคร ไม่ว่าจะเหตุผลจะเป็นอะไรก็ตาม แค่เรารู้สึกไม่อยากช่วย หรือเรารู้สึกว่าคนนั้นไม่สมควรได้รับความช่วยเหลือ นั่นก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอแล้ว สอง เรายังมองไม่ออกว่าอะไรที่เป็นความรับผิดชอบของเรา และอะไรที่เป็นความรับผิดชอบของคนอื่น เช่นเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่ให้หรือไม่ช่วยคนอื่น แล้วคนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบใจที่ถูกปฏิเสธเช่นกัน แต่เราไม่ได้มีความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคนนั้น การคอยเอาใจ คอยตอบสนองความต้องการของคนอื่น โดยที่เบียดเบียนตัวเราเองนี้ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเรา แต่ละคนก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบต่อตัวเอง การที่เขาไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่และการใช้ชีวิตของตัวเองก็ไม่ได้แปลว่าปัญหานี้จะต้องกลายไปเป็นความรับผิดชอบของคนอื่น หรือเราที่ต้องมาคอยแก้ไขปัญหาให้ ดังนั้นเราจึงไม่ควรรู้สึกผิดต่อความไม่รับผิดชอบและอารมณ์ของคนอื่น เวลาที่เราปฏิเสธเขา ไม่ให้ความช่วยเหลือเขา อันนี้ในวงเล็บว่าช่วยแบบที่เราจะเดือดร้อนตัวเอง หรือเราต้องเบียดเบียนตัวเองนะคะ ถ้าว่าเราพร้อมที่จะช่วย แล้วเราช่วยเขาได้ แล้วเราเราช่วยเขาเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ดี อันนี้คือการมีน้ำใจ แต่การที่ถูกบีบว่าต้องให้ช่วย แล้วพอช่วยแล้วเราก็ไม่สบายใจ เราก็เดือดร้อนตัวเองอะไรเงี้ย อันนี้ไม่สมควรเลยนะ อันนี้คือการช่วยอย่างที่มานาพูดในกรณีนี้นะ คือช่วยแล้วเบียดเบียนตัวเองนะคะ เราไม่ควรทำ สาม ที่เรายังรู้สึกผิดก็เพราะเรายังมองไม่ออกว่าเราถูกทำให้รู้สึกผิด เพราะมันคือ manipulation tactic ของ narcissist เขาจงใจและหาวิธีทำให้เรารู้สึกผิด เพื่อที่เขาจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ โดยที่ไม่สนว่าเราจะรู้สึกแย่หรือเดือดร้อนแค่ไหน นี่คือกับดักที่ narcissist วางไว้ให้เรา การที่เรารู้สึกผิดมันคือการที่เราเดินไปติดกับดัก และพอเราทนไม่ไหวกับการรู้สึกผิด เราก็จะยอมทำตามในสิ่งที่ narcissist อยากได้ และมันก็จะวนลูปแบบนี้ไปตลอดชีวิต เพราะเราไม่เข้มแข็งพอที่จะทนอยู่กับความรู้สึกผิด ดังนั้นเราจึงควรมองเกมของ narcissist ให้ออก แล้วไม่เดินไปติดกับดักตั้งแต่ต้น สี่ ที่เรายังรู้สึกผิดก็เพราะเรายังเลือกคนอื่นมาก่อนตัวเอง เรายังไม่ให้ความสำคัญตัวเอง เรายังรักตัวเองไม่มากพอ เราจึงปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายเราอยู่เรื่อยๆ เราคือคนเดียวและคนสุดท้ายที่จะปกป้องตัวเราเองจากการถูกทำร้าย แต่เพราะเรารักตัวเองไม่พอ เราจึงยอมปล่อยให้ตัวเองถูกทำร้ายต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นเราจึงควรมองให้ออกว่าอะไรคือสิทธิความรับผิดชอบของเรา และอะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็อย่าไปแบกรับมันเอาไว้แทนคนอื่น เราควรมองเกมของ narcissist ให้ออก จะได้ไม่เดินไปติดกับดักตั้งแต่ต้น และเราควรที่จะรักตัวเองให้มากพอที่จะไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายเราค่ะ โอเค นี่คือคำตอบที่มานาให้ในคอมเมนต์นะคะ ทีนี้เรื่องที่จะมาเล่าเพิ่มเนี่ยคือ มันเป็นเรื่องทำนองนี้แหละ อยากมานาอยากจะแชร์เพื่อที่ว่าจะทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือว่าถ้าคุณผู้ชมดูช่อง Mind Meds มาสักพักเนี่ย คุณผู้ชมจะทราบว่ามานาเนี่ยทำงานที่บ้านซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็มานาต้องเดินทางเข้าออฟฟิศเนี่ยเดือนละหนึ่งครั้ง คือต้องขึ้นเครื่องบินไปนะ แล้วการขึ้นเครื่องบินเนี่ยพูดเลยว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างเรื่องใหญ่สำหรับมานาในแง่ที่ว่า การที่เราจะไปถึงออฟฟิศในช่วง เก้าโมง สิบโมงเนี่ยตามเวลาเข้างานปกติเนี่ยเท่ากับมันอาจจะต้องตื่นตีสี่นะคะ <laughs> แล้วก็ต้องออกจากบ้านก่อนตีห้า เพราะว่าพอตีห้าปุ๊บเนี่ยรถติดค่ะคุณผู้ชม พอรถติดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะตกเครื่องบินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการที่เผื่อเวลาเดินทางเอาไว้เยอะๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากกว่า ทีนี้การที่ต้องตื่นตีสี่เนี่ยช่วงต้นๆเนี่ยพอดีว่าแฟนของมานาเนี่ยเขาขับรถไปทำงานที่จะต้องผ่านสนามบิน คือสามารถแวะให้มานาลงแล้วไปขึ้นเครื่องบินได้ ก็เลยทำอย่างนี้มาช่วงประมาณสักแปดเดือน ทีนี้พอย้ายบ้านบวกกับแฟนก็ย้ายงานด้วยเนี่ย มันไม่ make sense แล้วนะคะ เพราะว่าแฟนไม่ได้จะขับผ่านทางเดิมอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็บ้านที่ย้ายมาเนี่ยอยู่ไกลจากสนามบินมากขึ้น เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่ต้องขับรถบนถนนเนี่ยก็นานขึ้น มานาก็มานั่งคิดว่าเราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงใช่ไหมคะ เพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนอย่างที่บอก มานาก็ถามแฟนนู่นนี่นั่นใช่ไหม เหมือนพยายามจะหาหาวิธีที่จะทำให้มัน make sense ที่สุด แต่ไม่ว่าจะหามุมไหนเนี่ยในกรณีที่ว่าถ้าแฟน ไปส่งมานาที่สนามบินเหมือนเดิมแล้วไปรับตอนที่มานากลับเนี่ย คราวนี้มันไม่ make sense คุณผู้ชมมันมีโอกาสที่แฟนจะต้องตื่นเช้ามากกว่าเดิมโดยที่ไม่จำเป็นต้องตื่นตีสี่ด้วยทั้งที่เขาไม่จำเป็นต้องตื่นตีสี่ ก็ซึ่งก่อนในนี้งานของเขาเนี่ยงานอันก่อนเนี่ยเขาจำเป็นต้องตื่นตีสี่ด้วยกันมันก็เลยโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไร แอบอาจจะต้องนอนน้อยต้องตื่นเช้าเกินกว่าที่จำเป็นอาจจะต้องอ่า ขับรถบนถนนนานเพราะว่าไปคนละทิศใช่ไหมคะแทนที่จะเออขับผ่านแล้วไปส่งแล้วเขาก็ขับไปต่อไม่ใช่อันนี้คือต้อง วิ่งไปฟากหนึ่งของเมืองแล้วขับย้อนกลับมาอีกฟากหนึ่งของเมืองก็ทำให้ต้องขับรถแค่ตอนเช้านี้ไปสองชั่วโมงอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบมันเริ่มไม่ make sense ใช่ไหม หรือเขาอาจจะทำให้ หรืออาจจะทำให้เขาเนี่ยไปทำงานสายคือด้วยความที่ต้องมาแวะส่งมานาแล้วพอส่งเสร็จรถมันก็ติดมากเขาก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ไปจะไปทำงานสายก็ทำให้เขามีโอกาสเดือดร้อนในเรื่องของหน้าที่การงานใช่ไหมคะในเรื่องของ performance อะไรเงี้ยความรับผิดชอบต่อต่องานของเขาอะไรเงี้ย เอาเป็นว่า พอคุยกันจบเนี่ยมานารู้เลยว่า มานาจะไม่มีวันยอมเด็ดขาดนะคะที่ให้ปัญหาของมานาเนี่ย ไปทำให้แฟนเดือดร้อน เนี่ยตรงเนี้ยมันอยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชมประเด็นมันอยู่ตรงนี้คือคนที่รักกันจริงอะ เราจะไม่อยากเห็นอีกฝ่ายเดือดร้อนใช่ไหมคะอีกฝ่ายถ้ารักเราจริงอะเขาก็ไม่อยากที่จะเห็นเราเดือดร้อนถ้าว่ามันเป็นเรื่องของเราธุระของเราปัญหาของเราแล้วเรา ไปบีบบังคับให้เขาต้องมาช่วยเหลือเราเนี่ยเราได้ในสิ่งที่เขาต้องการแต่ในขณะเดียวกันเขาเดือดร้อนอะ เราเราทนได้เหรอเรารู้สึกดีกับตัวเองเหรอไม่เราเลือกที่จะเดือดร้อนซะเองเพราะนี่คือปัญหาของเราเราต้องเดือดร้อนเองถูกแล้วใช่ไหมคะเราจะเลือกที่จะเดือดร้อนซะเองแล้วเห็นคนอื่นไม่มาต้องมารับผิดชอบหรือมามีผลกระทบอะไรด้วยกับเราดีกว่าใช่เปล่านี่คือคนที่รักกันจริงอันนี้พูดในมุมของคนใกล้ตัวในกรณีที่คำถามที่เขาถามใช่ไหมคะว่าคนที่เป็นคนในครอบครัวเป็น นาร์ซิสซิสต์ แล้วทำให้เขารู้สึกผิดเนี่ยเนี่ยคือคนที่ว่าถ้าเขารักเราจริงเนี่ยเขาจะไม่อยากเห็นเราเดือดร้อนแต่คนที่ไม่แคร์ว่าเราจะเดือดร้อนตราบใดที่เขาได้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือคนที่เห็นแก่ตัวคือคนที่ไม่ได้รักเราจริงนะคะคือคนที่ ไม่แคร์อะไรเกี่ยวกับเราเลยเขาแคร์อย่างเดียวคือเขาอยากได้อย่างนี้เขาต้องได้แบบนี้โอเคนะ หวังว่าอันนี้เคลียร์นะคะ อันนี้เรื่องต่อมาที่จะเล่าเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับการที่มานาต้องขึ้นเครื่องบินไปทำงานแล้วก็ขึ้นเครื่องบินกลับบ้านใช่ไหม อันนี้คือมานาไปอยู่ที่ออฟฟิศแล้วมานาต้องเดินทางจากออฟฟิศเนี่ยไปที่สนามบินเพื่อที่จะกลับบ้านมาที่นี่ใช่ไหม ก็มีหลายคนที่ที่ทำงานเนี่ยเขาก็หวังดีเสนอตัวจะช่วยว่าเออเราจะขับผ่านทางนี้ฉันไปส่งเธอให้ถึงตรงนี้แล้วเธอขึ้นรถต่อไปอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะซึ่งอันนี้น่ารักมากพูดเลยว่ามานา appreciate จริงๆแต่มันมี กรณีหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วทำให้มานานี่จำไปตลอดชีวิต <laughs> คือ คนนี้ก็น่ารักอีกเช่นกันนะคะ เขาก็เสนอตัวจะช่วยขับ อ่ารถจากออฟฟิศ แล้วมานานั่งไปกับเขาใช่ไหม แล้วไปส่ง อ่าสนามไม่ใช่ ไปส่ง train station อะที่สามารถ ที่มานาสามารถขึ้นรถไฟไปสนามบินได้ง่ายๆ คือไปแค่อีกสามป้ายก็ถึงแล้วประมาณเนี้ย ทำให้มันก็สะดวกใช่ไหมคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ โอกาสที่มานาจะพลาดการขึ้นการตกเครื่องบินเนี่ยน้อยนะ โอเค ทีนี้ มานาก็ฟังแล้วก็โอเคแผนนี้โอเคอะไรเงี้ย มานาก็เลยขึ้นรถไปกับเขา แต่พอขึ้นไปปุ๊บเขาบอกว่าฉันไม่ยอมจ่ายค่าทางด่วนนะ เพราะว่ามันแพงฉันจะประหยัดตังค์ มานาก็แบบ เออโอเค มันก็รถยู มันก็เงินยูอะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็แล้วแต่ละกัน ถ้ายูคิดว่ายูไปทัน ก็ตามนั้นนะคะ ซึ่งตอนนั้นมานามีเวลาเหลือ สองชั่วโมงครึ่งได้นะ มานาก็เลยคิดว่าเออมันก็พอแหละอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าคุณผู้ชมรถติดจัดมาก ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่มีใครพิจิตรได้นะคะ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ รถติดจัดมาก มานาเริ่มลุ้นแล้วค่ะว่าแบบฉันจะตกเครื่องบินไหมใช่ไหม <laughs> เริ่มแบบเหงื่อแตกนะคะ อยู่ในรถ สุดท้ายพอไปถึงเนี่ย มานาขึ้นรถไฟไปอีกอย่างที่บอกไปอีกสามป้าย แล้วตอนที่ไปบอร์ดเครื่องบินนี่คือแบบพอดีอะ พอดีที่แบบเขาจะปิดเกตอยู่แล้วอะคุณผู้ชมมานานี่คือแบบ อื้อหือ ความเครียดนี่คือฟรีซขึ้นไปแบบไม่รู้จะพูดยังไงระดับเลเวลสิบเลยนะคะ มานาพอถึงบ้านมานาก็เล่าให้แฟนฟังว่าแบบเนี่ยวันนี้เรื่องเป็นแบบนี้แบบนี้ แฟนหันมามองหน้าแล้วก็บอกว่ามานา ไม่มีใครในโลกนี้ ที่ รู้สึกรับผิดชอบมากเท่ากับตัวเธอเอง ในการที่จะพาตัวเธอเนี่ยไปให้ถึงสนามบินหรือขึ้นเครื่องบินทัน ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะมาให้ความสำคัญในเรื่องนี้เท่ากับตัวมานาเอง เพราะฉะนั้น จะเข้าใจว่าคนอื่นเขามีน้ำใจเขาอยากจะช่วยเหลืออะไรก็ว่าไป แต่ให้รู้ไว้เลยว่าไม่มีใครหรอกที่ที่เขาจะให้ความสำคัญในการที่เธอไม่ตกเครื่องบินมากเท่ากับตัวเธอเอง ดังนั้นควรที่จะรับผิดชอบตัวเอง ปฏิเสธเขาไป แล้วพาตัวเองไปให้ถึงสนามบินด้วยตัวเองดีกว่า ซึ่งมานาก็แบบ เออจริงเพิ่งมานึกได้ว่าการที่คนอื่นเสนอตัวช่วยก็ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป <laughs> นะคะ อันนี้เล่าให้ฟังว่ามันก็มีอีกมุมนึงในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือนะ เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์คุณผู้ชมทางใดทางหนึ่งนะคะ โอเค เรื่องสุดท้ายเนี่ย อันนี้เนี่ยยังไม่เจอ มานายไม่เจอด้วยตัวเองนะ แต่ว่าด้วยความที่มานาบินบ่อย มานาก็คาดว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งที่มานาจะเจอ เรื่องที่มานา จะพูดถึงเพราะที่ตัวเองยังไม่เจอเนี่ย คือได้ยินบ่อยมากใน Reddit นะคะ ถ้าคุณผู้ชมติดตามช่อง Mind Meds มานาน คุณผู้ชมจะรู้ว่าเวลาที่มานาล้างผ้า เวลาที่มานาซักผ้าล้างจานหรือแบบดูดฝุ่นบ้านหรืออะไรที่แบบทำงานบ้านน่าเบื่อมานาจะฟัง Reddit ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เรื่องที่ว่าได้ยินมาบ่อยเนี่ยเรื่องเป็นทำนองนี้คือเจ้าของกระทู้ซึ่งมีหลายคนนะคะยังบอกเรื่องมันคล้ายกันนะเจ้าของกระทู้เนี่ยซื้อตั๋วที่นั่งเฉพาะที่บนเครื่องบิน เพราะเหตุผลอะไรก็ตามอาจจะมี leg room มากขึ้นอาจจะซื้อ business class อาจจะซื้อ อะไรก็ว่าไปนะคะที่มันแบบว่าเขามีเหตุผลเฉพาะของเขาอ๋ออาจจะแบบอยากจะนั่งข้างหน้า เพราะว่า ขึ้นบอร์ดเครื่องบินปุ๊บก็ได้นั่งเลยพอจะออกก็ออกก่อนอะไรเงี้ยหรือเลือกที่จะนั่ง ข้างหลังเพราะบางทีข้างหลังเขามีให้ออกได้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าออกข้างหน้าข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีเหตุผลว่าเขาซื้อตั๋วเฉพาะตรงเนี้ยอะไรก็แล้วแต่บางคนติดหน้าต่างบางคนติดทางเดินจะได้ไปห้องน้ำสะดวกแล้วแต่ใดๆนะคะแต่เขาจ่ายเพิ่มพิเศษเพื่อที่จะจองที่นั่งตรงนี้ แล้วปัญหามันคือว่า มันก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวนะที่ นั่งใกล้ๆกับเจ้าของกระทู้เนี่ยเป็นพ่อแม่ลูกแล้วลูกอาจจะมีลูกหนึ่งคนหรือหลายคนก็ว่าไปแต่เป็นครอบครัว มานั่งข้างหรือนั่งใกล้กับเจ้าของกระทู้แล้วพ่อแม่เนี่ยชอบที่จะมาขอแลกที่นั่งกับเจ้าของกระทู้ที่อย่างที่บอกว่าเขาจงใจซื้อที่นั่งนี้โดยเฉพาะยอมจ่ายเพิ่มเพราะเหตุผลใดๆก็แล้วแต่ พ่อแม่เนี่ยชอบมาขอแลกที่นั่งอาจจะมีเหตุผลเช่น ลูกชายฉันเพิ่งขึ้นเครื่องบินเป็นครั้งแรกก็อยากให้เขานั่งติดหน้าต่างจะได้เห็นวิว เจ้าของกระทู้ก็แบบแต่ฉันจ่ายพิเศษเพิ่มที่จะได้นั่งติดหน้าต่างเพื่อที่ฉันจะได้นอนหลับเพราะว่าพอลงเครื่องแล้วเนี่ยฉันมีงานให้ทำยาวทั้งวันเลยอย่างมานาเงี้ยพอตื่นตีสี่ลงเครื่องบิน ถึงออฟฟิศเก้าโมงสิบโมงคือมานาต้องทำงานยาวไปถึงห้าโมงเย็นนะคะ คือเราจะมี a big day อ่ะเราต้องเอาให้แน่ใจว่าเราหลับบนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีแรงต่อไปให้ถึงทั้งวันใช่ไหม ก็พ่อแม่ก็จะมาขอแลกเจ้าของกระทู้ก็จะแบบ ไม่ได้ไม่ให้เพราะฉันซื้อมาเพราะเหตุผลแบบนี้อะไรเงี้ยหรือมีกรณีที่พ่อแม่เนี่ยอยากจะประหยัดตังค์ คืออยากที่จะนั่งสบายแต่ว่าอยากจะประหยัดตังค์ด้วยการที่ ซื้อตั๋วสองใบให้พ่อกับแม่เนี่ยไปนั่ง business class แล้วซื้อตั๋วให้ลูกคนเดียวหรือสองคนเนี่ยไปนั่ง economy class แล้วพอขึ้นเครื่องมาพ่อแม่มานั่ง business class ใช่ไหมก็จะมากดดันผู้โดยสารคนอื่นที่นั่ง business class ด้วยกันบอกว่าโอ้ลูกฉันไปนั่งอยู่คนเดียวใน bus- ในใน economy class ไม่มีใครดูแลเขาลูกจะกลัวลูกจะ วิตกกังวลขึ้นเครื่องบินคนเดียวอะไรเงี้ย ได้โปรดอะไรเงี้ยช่วยแลกที่นั่งกับลูกฉันหน่อยให้ลูกฉันเนี่ยมานั่ง business class แล้วยูที่จ่ายค่า business class ไปนั่ง economy คนที่ซื้อตั๋วเพิ่มมาเป็น business เขาก็ต้องแบบ เฮ้ยใช่ไหมคะเอาเป็นว่าเรื่องมันจะเป็นทำนองเนี้ยว่า เจ้าของกระทู้จ่ายเงินเพิ่มซื้อตั๋วเพราะอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็จะต้องมีคนมาขอแลก แล้วพอเจ้าของกระทู้บอกไม่ให้ เพราะฉันจ่ายเพิ่มมาเพราะเหตุผลนี้นั้นๆ พ่อแม่ก็จะแบบฟึดฟัดไม่พอใจหาเรื่องด่าทำให้รู้สึกผิด อ๋อนี่เธอจะปล่อยให้ลูกฉันนั่งคนเดียวเหรอ เธอจะยอมเห็นลูกฉันนั่งร้องไห้ตลอดหกชั่วโมงที่นั่งอยู่บนเครื่องบินเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เธอจะกีดกันไม่ให้พ่อแม่ลูกนั่งด้วยกันเหรอ อ๋อเธอจะ ไม่รู้สึกผิดเลยเหรอ ไม่รู้สึกละอายใจเลยเหรอที่ปล่อยให้เด็กนั่งแล้วไม่เห็นวิวเนี่ย ทั้งนั้นนี่นี่คือครั้งแรกที่เขาขึ้นเครื่องบินในชีวิตเนี่ย มันสำคัญกับเขาขนาดไหน เธอไม่เห็นแก่ตัวอะไรก็ว่าไป คุณผู้ชมนึกออก คนที่มี entitlement เนี่ยจะเริ่ม ต่อว่าเริ่มโจมตี เพราะว่าตัวเองไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเองไม่มีสิทธิ์เลยนะคะ ทีนี้คำตอบที่หลายๆคนพูดตรงกันแล้วเป็นสิ่งที่มานาเห็นด้วย แล้วมานาก็จำเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ เพราะมานาจะต้องพูดเองสักวันหนึ่งในอนาคต อันนี้มานาเดาเองนะ คำตอบคือ your lack of planning does not constitute an emergency for me ถ้าแปลเป็นไทย ก็คือว่าการที่ยูไม่วางแผนตัวเองให้ดีเนี่ย แล้วยูมามีปัญหาเนี่ย ปัญหาเนี่ยไม่ได้มาเป็นความรับผิดชอบของฉัน ฉันไม่ต้องลุกขึ้นตอบสนอง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้เธอ แค่เพราะว่าเธอไม่มีการวางแผนที่ดี แค่เพราะเธอไม่ได้ในสิ่งที่เธออยากจะได้เพราะตัวเองไม่ทำเอง เนี่ยมันเป็นอะไรที่ชัดมากว่านี่คือเรามีเส้นแบ่งชัดเจนระหว่างอะไรที่เป็นสิทธิ์ของเรา อะไรที่เป็นความรับผิดชอบของเรา และอะไรที่มันไม่ใช่ พอไม่ใช่ปุ๊บเราผลักกลับเลยนะคะ แล้วก็ชี้ให้เห็นได้ว่านี่มันเป็นปัญหาของยู นี่มันเป็นเรื่องที่ยูบกพร่องเอง แล้วจะมาบีบให้คนอื่นรับผิดชอบแทน มันไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมานาคิดว่า มานาก็จะใช้วิธีนี้เช่นกันนะคะ ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าสักวันหนึ่งตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์เนี้ย มานาก็จะพูดประโยคนี้ใส่ไปนะคะ แล้วก็ถ้าเรื่องมันยังไม่จบก็เรียก flight attendant มานะคะ ให้เขามาดีลแทน เพราะว่าเขามี authority ใช่ไหม เขามีอำนาจในการจัดการผู้โดยสาร เราทำได้แค่เรายืนหยัดในสิทธิ์ของเราประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมมาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ